สวัสดีครับผมกบนาครับมื้อนี้ครับผมได้คุยกับซ้ออ้วนครับซ้ออ้วนพันล้าน งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ บ่แม่นว่าผมคุยกับซ้ออ้วนจ้ะล่ะผมคุยกับเฮียตี๋ เฮียตี๋อ่ะ แกไปหาซ้ออ้วนมาแล้วครับแล้วก็ได้เลขมาจากซ้ออ้วนแล้วนะครับผมจะเอาเลขจากเฮียตี๋เนี่ยมาบอกกับทุกคนครับเป็นเลขซ้ออ้วนนะครับเนาะ จริงๆแล้วคือ สายาครับสายาคือซ้ออ้วนพันล้านเนาะแกส่วนมากแกก็จะเกี่ยวกับวงการเกี่ยวกับเงินครับ เกี่ยวกับเงินเนี่ยคือหมายถึงว่าแกถูกหวยเนาะเมื่อกี้ซ้ออ้วนแกก็ถูกเลข709เนาะแกให้เลขมาคือ706แล้วมันออก709มันเป็นเลขโต๊ดครับ แต่ก็ถือว่าแม่นพอสมควรครับงวดนี้ครับซ้ออ้วนแกก็ให้เลขมาครับค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันกับหลายๆเจ้าเหมือนกันลองมึงครับ แต่คิดว่าน่าจะมา แน่ๆแล้วก็งวดนี้ครับซ้ออ้วนแกก็วงกลมให้ด้วยนะครับแกวงกลมให้ด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางครับเป็นเพียงแค่ตัวเลขถึงเฮาสิมั่นใจได้ถึงเฮาสิได้เลขดังมากแต่คนที่หมุนฉลากหมุนเลขบอลคนที่ออกเลขก็คือ อีกคนนึง อย่าไปหวังมาก เพราะว่าเลขดังเนี่ยส่วนใหญ่ ซ้ออ้วนแกบอกผ่านเฮียตี๋ว่า เลขดังเลขดัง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 ส่วนใหญ่มันจะไม่มา ถ้าหากว่าดังมากๆถ้าหากว่ามันมาป่านนี้คนรวยทั้งประเทศไปแล้วอันนี้คือซ้ออ้วนแกบอกนะครับเนาะ ผมก็ว่ามันก็น่าจะเรื่องจริงนะครับเนาะถ้าหากว่าเลขดัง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 เนี่ย ถ้าว่ามันออกจริงๆครับ เขาก็คงจะให้ทุกคนได้เงินแหละครับแต่นี่คือส่วนใหญ่ถ้าเลขดัง มันแทบจะไม่มาครับ10 ครั้งเลขดัง10 ครั้งครับ9 ครั้งครับมันไม่มามันแค่จะหลุดมาแค่ประมาณแค่ครั้ง2 ครั้งแค่นั้นเองครับนี่คือซ้ออ้วนแกบอก อย่าไปหวังเลขดัง เพราะว่า ให้ทุกคนอ่ะไปลุ้นเลขดับดีกว่า งวดนี้แกให้เลขดับแล้วก็เลขแปลก แต่บนไหนครับมันอาจจะมาก็ได้ งวดวันที่16ธันวาคมครับเลขซ้ออ้วน ขอบคุณเฮียตี๋ครับแล้วก็ขอบคุณซ้ออ้วนครับที่ว่าแบ่งปันตัวเลขนะครับเนาะซ้ออ้วนแกก็บอกว่าใครที่ชอบเลข3ตัวลองดูนะ หลายงวดที่ผ่านมาซ้ออ้วนก็ถูกเลขบนถูกเลขบนถูกเลขบนมาหลายงวดงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้คือ709เป็นเลขที่กลับจาก706งวดนี้ครับซ้ออ้วนก็เน้นเลขบนนะครับเนาะลองจดไว้ครับผม เลขซ้ออ้วนครับแกให้มาตัวแรกเลยครับ ก็คือเลข065 076 078และก็799ครับซ้ออ้วนวงกลมให้คือ799และก็076ครับ065 076 078และก็799แกวงกลม799และก็076 เลขแปลกที่ว่านี่คือบอกว่าแกบอกว่า เลขแปลกก็คืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้มันออก097ถ้าหากว่ามันแปลกงวดนี้มันกลับจากเลข9มาเป็นเลข6แกก็เลยว่าอาจจะเป็น076ก็ได้กลับกันแล้วว่า เราบังคับเป็นเลขแปลก ใครไม่ชอบก็ไม่ว่า ใครจะไม่ตามก็ไม่ว่าแค่เข้ามาดูแล้วจดเลขของซ้ออ้วนไว้เปรียบเทียบก็ได้ครับแกบอกเนาะ แต่ซ้ออ้วนแกก็บอกนะครับเนาะแกก็ยังบอกคำเดิมครับว่าเวลาซื้อเลข อย่าลืมไปกลับเล่นบ้างนะเพราะว่าบางครั้ง มันอาจจะอั้น อย่างเช่นว่ามันอาจจะอั้น076มันอาจจะไปออก067เลขกลับอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมครับหรืออาจจะเช่นว่า065ที่ว่าดัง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 เนี่ยมันอาจจะออก095ก็ได้ นี่ครับประมาณนี้อย่าลืมไปกลับเล่นบ้างครับและก็อย่าลืมไปตัดเล่น เน้นเลขบนก็ได้ครับเน้นเลขบน ส่วนผู้ใดครับชอบเลข3ตัวก็ไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปกลับก็ได้นะครับเนาะแบบวัดดวงกันเลย แต่สำหรับผมนะครับเวลาซื้อเลขผมก็กลับไปบ้างนะอย่างเช่นแกให้มา799เนี่ยผมก็ไปซื้อ766ก็มีนะครับเนาะเพราะว่ากั้นไว้เลขนี้ทำไมถึงเจ๊กับว่ามันเป็นเลขแปลกเพราะว่าพศปีนี้คือ2566คิดว่าหลายๆคนต้องซื้อเลข66ลอตเตอรี่ไว้อย่างแน่นอน เล็งไว้เยอะดังไว้เยอะมันจะไม่มาลองไปกลับไว้ก็ได้ เช่น66เพิ่นว่า แกก็เลยบอกว่าโอ้ไม่ใช่ เล็ง66ไว้เยอะ ไปซื้อ99ไว้บ้างเผื่อมันจะมาปีนี้99มา2รอบแล้วนะเลขล่างแกบอกครับแต่ว่าเลขบนมันยังไม่มาสักครั้งแต่ถ้ามางวดนี้มันอาจจะมางวดส่งปีก็ได้เพราะว่า66มันดังมันอาจจะมา99ก็ได้นี่คือซ้ออ้วนแกว่า ถามว่าแกได้เลขมาจากไหนครับเฮียตี๋แกก็พยายามถามเนาะแต่ซ้ออ้วนแกไม่ได้บอกครับแต่ซ้ออ้วนนี่คือแกเป็นคนแบบ บอกถึงเนาะแกเป็นคนมีกระตังกว่าเฮียตี๋และก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ มีเติบครับมีเติบแต่ว่าผมบ่ฮู้จักแกหรอกครับเนาะผมแค่ เอาชื่อมาแล้วก็มาพูดแล้วก็เอาตัวเลขมาก็คือเป็นเลขซ้ออ้วนเฮียตี๋ก็บอกว่าให้เรียกซ้ออ้วนก็พอผมก็เลยขออนุญาตเรียกซ้ออ้วนตามเฮียตี๋นะครับเนาะ เลขทุกเลขที่ว่าผมเอ่ยปากมา ผมได้ยินมาจากปากของเฮียตี๋เฮียตี๋ก็ไปเอาเลขมาจากซ้ออ้วนอีกตอนนึงนะครับเนาะได้เลขต่อกันมานี่ครับ ซึ่งหน้าตาผมก็ไม่รู้ครับว่าแกเป็นคนยังไงครับแต่แกก็บอกนะครับนะ แกพูดเดียวกันแกพูดเหมือนกับเฮียตี๋เป๊ะเลยครับเนาะ ถูกเลขถูกหวย อย่าเอาเงินไปทำบุญ แล้วก็อย่ารับเงิน ถ้าหากว่าใครรับเงิน คนนั้นมันจะไม่ถูกเลขอีก ผมก็เลยว่าเฮียตี๋แกก็บอกนะครับว่าแกเป็นคนที่ไม่รับเงิน แล้วแกเวลาแกถูกหวยถูกเลขครับแกจะเอาเงินจำนวนครับจำนวนนั้นคือ ไปทำนู่นทำนี่แบบซื้อของเล็กๆน้อยๆแล้วก็ซื้อของทำบุญนะ ครั้งนั้นครับแกถูกเลขแกก็ไปสร้างห้องน้ำครับ สร้างห้องน้ำแกไม่ได้ไปวัดดังๆนะครับแกไปวัดแบบว่าวัดพระไม่กี่รูปวัดเก่าๆที่ว่า คนไม่ค่อยเยอะครับแกก็ซื้ออิฐหินปูนทรายไปจ้างช่างไปให้เขาทำนี่คือ ซ้ออ้วนกับเฮียตี๋ครับแกมีความคิดแล้วก็ความคิดแกแบบนี้เลยครับ แต่ถ้าเราไม่ถูกเยอะเราก็แค่ไปทำบุญเหมือนกันครับไม่ต้องรับตังค์ใคร เหมือนกันครับผมก็เลยบอกเฮียตี๋ว่า ขนาดเฮียตี๋ยังมีความคิดแบบนี้เหมือนกันกับผมผมก็ไม่รับเงินจากเฮียตี๋เหมือนกัน เฮียตี๋เพิ่นก็หัวว่าซั่นครับจริงๆครับผมไม่รับเงินใครมันครับผมไม่รับเงินใครจริงครับไม่ใช่ว่าผมไม่อยากได้นะ แต่ให้ผมมาซื้อนี่ครับผมก็เอาครับแต่ถ้าบอกว่า สินน้ำใจค่านู่นค่านี่ครับผมไม่เอาครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างใช้เงินตัวเองซื้อเลขซื้อหวยนะครับเนาะ นานครับกว่าเราจะถูกแต่ถ้าเราถูกมาครับเราเก็บไว้แล้วก็ทำบุญด้วยตัวเองดีกว่าครับโชคครับไม่ได้เกิดจากผมครับ นะครับเนาะโชคเนี่ยเราอาจจะดวงสมพงษ์กับซ้ออ้วนอาจจะดวงสมพงษ์กับเฮียตี๋ แบบนั้นครับ บางคนครับผมพูดความฝันพูดตัวเลขมาหลายเจ้า เราเห็นตัวเลขครับแต่เราไม่ชอบ แต่ว่าบังเอิญว่าผมเอาตัวเลขของซ้ออ้วนหรือของเฮียตี๋มาเล่ามาพูด แล้วบางคนชอบเลขของซ้ออ้วนหรือเฮียตี๋แสดงว่าดวงสมพลกับแกครับไม่ใช่สมพงษ์กับผมนะครับเนาะผมเป็นแค่คนเล่าเฉยๆครับ16 ธันวาคมครับขอให้ทุกคนครับโชคดีครับมันเลขซ้ออ้วนครับ พันล้านงวดนี้ ให้ทุกคนได้จับอย่างน้อยครับ3ตัวโต๊ดหรือ3ตัวตรงก็ยังดีครับผมอย่าลืมไปตัดเล่นนะครับนะ